SCP หนึ่งเจ็ดสาม ประติมากรรมต้นตำรับ ระดับ Euclid SCP หนึ่งเจ็ดสาม สร้างจากคอนกรีตเสริมเหล็กเส้น มีรูปลักษณ์เป็นรูปปั้น มีใบหน้าที่เกิดจากการพ่นด้วยสีสเปรย์ยี่ห้อไคลอน SCP หนึ่งเจ็ดสาม จะดูเหมือนรูปปั้นธรรมดาเมื่ออยู่ในระยะการมองเห็น แต่ที่จริงมันเคลื่อนไหวได้และดุร้ายมาก หากมันออกจากระยะการมองเห็น มันจะเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วสูง และกำจัดเป้าหมายในทันที โดยการหักคอหรือบีบคอ การโจมตีจะเกิดขึ้นแม้ว่าการคลาดสายตาจากมันจะเกิดจากการกระพริบตาก็ตาม SCP หนึ่งเจ็ดสาม จะถูกเก็บไว้ในห้องที่ล็อกอยู่ตลอดเวลา เมื่อบุคลากรจำเป็นต้องเข้าไปในห้องเก็บ SCP หนึ่งเจ็ดสาม จะต้องเข้าไปอย่างน้อยสามคนพร้อมกัน คราบสีน้ำตาลที่พื้นเป็นส่วนผสมของเลือดและอุจจาระ ไม่ทราบแหล่งที่มา ห้องกักกันจำเป็นต้องทำความสะอาดทุกสองอาทิตย์ เมื่อบุคลากรเข้าไปในห้องกักกัน เจ้าหน้าที่อย่างน้อยสองคนจะต้องจ้องมอง SCP หนึ่งเจ็ดสาม ไว้ตลอดเวลา จบการรายงาน
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย